ก็จะมีเพิ่มมาอีกครับเห็นไหมเมื่อก่อนนี้ กองเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็มีไม้ใหญ่ๆมาอีกครับ ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร สวัสดีครับทวี ศรีมูลวันนี้ก็จะมีเรื่องราวชี้แจงกับท่านผู้ชมหรือว่า FC เล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับสถานที่ที่ผมมาเก็บไม้ทุกวันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะเป็นการเข้าใจผิดของท่านผู้ชมหรือว่า FC จะเข้าใจผิดไปต่างๆนานาว่าสถานที่นี้ทำไมเสื่อมโทรมแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ สถานที่นี้เป็นสถานที่ของรัฐครับ ซึ่งมีรอบรั้วหรือว่ามี กุญแจขันเข้าประตูเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นบริเวณ ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะครับ แต่เป็นบริเวณที่ นำเศษวัสดุต่างๆอย่างเช่นพวกไม้ หรือว่าวัสดุที่ทางหน่วยงานของรัฐ นำมาทิ้งอย่างเช่นเศษวัสดุของอิฐปูนอย่างนี้เป็นดินอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นครับแบบนี้ไม่ใช่เป็นขยะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมจะมองเห็นว่า จังหวัดของผมนั้นเป็นจังหวัดที่มีระบบการ กำจัดขยะนั้นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่ ทันสมัยนะครับ ผมจึงมาชี้แจงแบบนี้ แล้วเหตุผลที่ว่าสถานที่นี้ทำไมผมถึงมาใช้ประโยชน์ได้ ก็เพราะว่า ปกติแล้วตามกฎระเบียบต่างๆจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาบริเวณนี้ แต่ผมนั้นเคยมาใช้ประโยชน์กับไม้ในส่วนนี้ประจำจึงได้พูดคุยกับ ทางเจ้าหน้าที่ว่า ไม้ที่ท่านนำมาทิ้งนี้ผมขอนำไปใช้ประโยชน์ได้ไหม ท่านก็อนุญาตครับแต่ท่านก็ถามว่านำไปใช้อะไรบ้างผมก็บอกว่าผมมีอาชีพเผาถ่านครับ เขาก็เลยสนับสนุนก็ดีครับ เพราะว่าไม้ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็เลยแนะนำไปแต่การจะเข้ามานั้นประชาชนทั่วไปก็เข้ามาได้ครับเพราะว่า คนที่มีอาชีพ ขายของเก่าหรือว่าหาของเก่านั้น ก็จะมาเก็บครับ เนี่ยก็จะมีวัสดุต่างๆอย่างเช่นพวกเศษเหล็กบ้างเศษพลาสติกบ้างที่เป็น ขยะรีไซเคิลก็สามารถนำไป ขายได้แต่ไม่มากครับเพราะว่าส่วนมากแล้วที่รัฐนำมาทิ้งตรงนี้จะแยกชิ้นส่วน ไม่จำเป็นจะต้องนำมาทิ้งที่นี่ครับเศษขยะแต่จะเป็นพวก เนี่ยพวกไม้พวกอะไรอย่างนี้ครับนะ ผมจึงมาชี้แจง แล้วทำไม ประตูถึงเข้ามาได้ทั้งที่ใส่กุญแจผมจะมีช่องเล็กๆให้ประชาชนเดินเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะให้เดินเข้ามาแบบนี้แต่ก็ หมายถึงว่าผ่อนหนักผ่อนเบาครับ ประชาชนก็สามารถมาหารายได้หรือว่าเล็กๆน้อยๆแบบที่ผมเคยพูดคุยไว้แต่ก็เป็น ความ ยังไงอ่ะ เป็น คนที่รู้เรื่องแบบนี้ก็มีส่วนน้อยครับ ก็จะมีเฉพาะแวดวงเกี่ยวกับผมบ้างเกี่ยวกับพวกที่หาขายของเก่าอะไรแบบนี้ก็จะรู้กันครับ ปกติแล้วประตูเมื่อก่อนจะมีปัญหาครับ ทางการก็จะเปิดประตูไว้ตลอดเลยครับ เปิดไว้ แต่จะมีปัญหาก็คือประชาชนที่ไม่เข้าใจนึกว่าบริเวณนี้เป็นที่ทิ้งขยะ ก็จะนำวัสดุหรือว่าขยะที่ เสื่อมโทรมต่างๆทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายหรือว่าเป็นมลภาวะ ทางพิษของอากาศแบบนี้ครับ ทางการจึงเล็งเห็นว่าไม่สามารถจะเปิดประตูไว้ตลอด ก็ ทางการก็เลย นำกุญแจมาปิดไว้แล้วก็ทำรั้ว รอบขอบชิดครับบริเวณนี้เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาชี้แจงว่า ที่ผมมาเก็บของหรือว่ามาเก็บไม้เนี่ย ทำไมถืออภิสิทธิ์จังเข้ามาได้แบบนี้ ผมก็เลยมาชี้แจงให้ท่านทราบว่า มันจะเป็นไปมาแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะ เนี่ย เป็นสภาพแบบนี้ครับ เป็นพวกดินพวกอะไรเนี่ย แล้วอย่างเช่นไม้แบบนี้ครับเนี่ย ผมก็จะมาเก็บนะครับมีประโยชน์มากครับสำหรับผม เนี่ยครับ เห็นไหม ไม้ชั้นดีทั้งนั้นครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยแบบนี้ ไม่สามารถจะเผาได้ครับเนี่ยทางการเขาก็จะแยกชิ้นส่วนครับแบบนี้ เนี่ย ครับแบบนี้ เนี่ยเป็นเศษพวกเศษดินเศษหินต่างๆครับ แต่ไม้เยอะมากครับ วันนี้ ก็จะมีเพิ่มมาอีกครับเห็นไหมเมื่อก่อนนี้ กองเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็มีไม้ใหญ่ๆมาอีกครับ ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร แต่ก็มองดูแล้วไม่เผาถ่านไม่ได้ครับ เป็นพวกไม้ ต้นไทรต้นโพต้นอะไรแบบนี้ วันนี้ก็ได้มาชี้แจงกับท่านผู้ชมก็สบายใจแล้วครับเดี๋ยวกลัว ท่านผู้ชมจะ ทำไมทวีมาทำแบบนี้ได้หรือว่าทำไม มาหาไม้หาอะไรได้แบบนี้ ก็แบบนี้แหละครับที่ผมคุยให้ฟังก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายครับ เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ที่ได้มาชี้แจงก็จะสบายใจขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าท่านใดมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ